สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็สู่แม่ครับไอมอดนะครับวันนี้เล่น OIP นะครับไม่ใช่โคลูนะครับ
เออ
มีแขกรับเชิญนะครับคุณไออะไรเนี่ย
ไอเทพ
ไอเทพไอเทพ เทพมากครับ <laughs> เทพมากครับ
อู้ ตันเลย ไปเมือง
เทพมากครับ
กี่รอบแล้วไม่รู้จะตาย
เอาชีวิตรอดแบบเกรียนนะครับ เกรียนมากครับเกรียนจนว่า เซิร์ฟจะชิบหายไว้วอดเลยนะครับ
ทำไมไม่ซื้อใหม่ใหม่
ขี้เกียจครับ ไม่ชอบครับไม่นี่ซื้อมาโอ้โห plugin ยังตั้ง19 plugin นะครับ
โอ้
ดูแหกตากันดูได้เลยครับก๊อปปี้ไปไปทำอะไรเหี้ยอะไรก็ได้นะครับ
ไหนมาเร็วออกมาแล้วใช้ป้ายตีสุดยอดมาก ลงลิฟต์
ป้ายประท้วงนะครับ ลงลิฟต์เหรอ
เนี่ย ลงแล้ว
เลือดผมไม่มีวันลดนะครับ
โอเคลงมาแล้ว
อยู่ไหนครับ <laughs> อยู่ไหนครับ อ๋อตรงนี้นะครับที่ว่าเจอ creeper แล้วคุณเพชรมองไม่เห็นนะครับ <laughs>
เฮ้ย
แม่ครับต้องการทอช
โอ้สเกลตัน แปะ เอาตายไปแล้ว
อ๋อมันยิงผมมามันก็สะท้อนกลับนะครับ ว่าของผมมีสะท้อนกลับเวล 1,000 นะครับ ติดไฟ นี่ตังนี้ ไฟ มองไม่เห็น
เดี๋ยว อ้าว ตัน
โอ้ยกลับ
เดี๋ยวขอเอา แร่ มาเขียวเขียว
นะครับ แล้วเจอเลย ปั๊บ แต่โปรเทคเอ้ยเพชรอย่าบังดิเดี๋ยวตาย นี่ครับพอเราวางปุ๊บมันก็นี่ครับเนี่ยจะขึ้นเลยเงี้ยแม่ก็ มีทั้งหมด10พื้นที่นะครับ คุณเพชรครับตอนนี้ รู้สึกว่า skeleton ยิงผมทีไรมันตายเองทุกทีครับ
เอ๊ะ
นี่ครับผมตีนะครับก็จะได้นี่ครับ ก็กลับบ้านครับ มี
เฮ้ยไปทางไหน
เอ้ยปะทัก
บินนี่ครับจะบิน
ไม่ได้บิน <laughs> น้ำต่อต้าน
อ๋อ เฮ้ยน้ำต่อต้าน
เฮ้ยตะกี้เห็นอะไรนะ
ที่ผ่านเฮ้ยปลาปาก
ทางตัน
ตัก
<laughs> ลืมไปว่าทางตันย้อนกลับมาที่เนี่ย
ไปทางไหนทีนี้ ขึ้นข้างบนไหม
ไหน
ขึ้นข้างบนไป
เอาอยู่ไหนอะ
อ่ะ
เพชรอยู่ไหนครับ
ไหนวะ ไปทางไหน
ทางนี้มานี่มานี่ มานี่ มานี่มา <laughs>
มาริโอ แหว ถึงแล้วเฮ้ยทำไมเราออกข้างนอก เราออกข้างนอกนี้เลย ไหนวะ
เห็นแล้วครับคุณเพชรครับ
เอาเนี่ยเจอแล้ว
แล้วผมจะขึ้นยังไงครับ
เดี๋ยวทำทางให้
เออขึ้นได้แล้ว ทางตัน
อันอะไร อ๋ออัน
ข้างบนข้างบน มีไม้ให้แล้วก็ เอ้ย <laughs> ไม่ตาย
ตีมึงตายมึงตาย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 
<laughs>
ต้องเอาเข้าใหม่ด้วยเดี๋ยวมันแหลกเอ้ยมัน โอ้ย ของเก็บไม่ด้วย เก็บไม่เลย เร็ว
ผมเป็นขามาผมเนี่ยครับ มายัง
ไหนไปไม่ได้ ออกมาแล้ว
เอาของไป
ไหนอยู่ไหน ไหนวะ
ข้างหลังเพชร
เจอแล้ว เอ้าเดิน
ทำไมผมไม่เห็นเพชรเดินเลย
ได้ของแล้ว
เอานี่ไปด้วย
มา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 
อ๋อนี่มันกลับมาที่เดิมนี่หว่าเอ้ย
ทำ
เออไปนอนไปเพชรตอนค่ำแล้ว
ไปนอน
หิวข้าว Creeper Creeper
เซอร์ไพรส์ ทำอะไร เอา ฆ่ามัน
มัน creeper ไง
เดี๋ยวทางนี้ก็มีนี่หว่า
ตอนนี้ผมหิวมากเลยครับไม่มีมาม่าให้กินเลยครับ
ไปกินข้าวก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
ครับ หิวมากครับแสบท้องครับคุณเพชรครับขออาหารหนะครับ วันนี้หลอดอาหารยังอยู่2 ขีดแล้ว
เอา
ปวดท้องไม่ต้องแล้วครับได้แล้ว
ไหม เอานะ
หิวข้าวมากครับ นอน
ช้า อะไรวะ
อะไรวะ
ไม่ถึง5 นาที
ผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับ
สำหรับวันนี้ทีโอทีเอสดีครับ
ผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้